ภาวนาพระคาถาเรียกทรัพย์แล้วก็จิ้มนะคะ เพราะว่าหลายๆคนได้ปลดหนี้มาแล้วเรียบร้อย ได้ปลดหนี้มาแล้วเรียบร้อย ได้โชคเงินล้านมาแล้วเรียบร้อยหลายคนแล้วนะคะถ้าใครติดตามครูมาตลอดจะเห็นตลอดนะคะว่า มีแต่คนที่ปังๆทั้งนั้นเลยนะคะ และวงเล็บนะคะ คนที่ปังๆทั้งนั้นเลยคือคนที่ทำต่อเนื่อง มีวินัยนะคะ ทานศีลภาวนาไม่ขาด ถ้าอยากเป็นคนที่มีโชคลาภ ถ้าอยากเป็นคนที่ค้าขายปังนะคะ ขอบคุณค่ะพี่โอ ขอบคุณหัวใจค่ะ ถ้าอยากเฮง ถ้าอยากปังนะคะ ต้องหมั่นเปย์ให้กับตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่คนเฮงเขารู้ดี จริงไม่จริงคะ คนเฮงเขารู้ดีนะคะ คนเฮงทานศีลภาวนาจะไม่ขาด แล้วที่สำคัญคือ